หมื่นกว่าหน่วย
อืม
โอ้โห
เอาคนเดียว
กลัวพ่อไปทำงานจะนอนกอดขาไว้งั้นเลยเหรอลูก หอคนเดียว
อืม
หนูพ่อไปทำงาน
ลุงจ้าหอคนเดียวเหรอ
คือนี้บอกเบ้ารู้จัก
พ่อจะไปทำงานแล้ว
รู้จักกับบ่มีคนพาไปฉีดยา บ้าเจ็บมือไอ้เปียกก่อสร้างมั้งแล้วเขาที่ให้ที่บาท ล้างไปที่ตายไว้แล้ว
จ้า โอ้โหเมื่อยเมื่อย
ไม่สร้างอาทิตย์อ่ะ
พ่อนางแกล้งทำท่าหลับนะคะ ตอนนี้ พ่อนางก็บอกว่าให้นางหลับด้วย นางก็หลับ แต่คือต้องกอดขานอน <laughs> กลัวพ่อไปทำงาน โอ้คราวนี้ถ้าสมมติโล40 บาทก็คงจะได้เยอะเนาะ
อืม
อันนี้รถหมางี
เพิ่นเปียกเพิ่นบ่กล้ามาเนี่ยจักมันมาไหน
อ้าวใช่ไม่ใช่
มา ตาก็จะหา
จ๋า
เปิดโทรศัพท์
ไม่เหรอ
แบบมึง มีคนเขาซื้อ มันก็แค่ว่า
ครับ
ผลไม้แพงที่